Black Eagle reporting. Eagle pilot. Gunner in position.
Unit lost. Our ally is under attack.
ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ 20 เหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน ก็สวัสดีทุกคนครับก็ผม BLACKอีเกิ้ลเคยมาหมูมะนาวเหมือนเดิม
Soviet construction vehicle.
ไม่ได้พูดมากวันนี้เราเป็นอิรักเหมือนเดิมวันนี้ 3-3 นะครับไม่ใช่ 3-3 สิ FPA 3ทีมนะกูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อยู่ด้านบน อยู่ตรงไหนวะ เอาแล้วไง ลืมเลยว่าตัวเองอยู่ตรงไหน จำได้ว่าติดขอบๆนี่แหละ เนี่ยหมามาสักสองก่อนคอนจะคลิปด้วย นี่ หมาไอหมาเปิด map กูหน่อยกูอยู่ไหนเนี่ยหา map ไม่เจอ อยู่ตรงไหนวะ ความจะคลิปไปเข้าก่อนโอ้ลงแร่ตรงนี้เห็นแล้วแร่เพชรอยู่ตรงนี้ โอเคเราต้องการตรงนี้ใช่ไหม มาได้อยู่ได้นี่ เก็บแร่ไปไอ้หนู ลงรถมาครับ ตั้งบังเกอร์ตรงนี้ทำไมขายตรงนี้ทิ้งเลยครับ มา
Waiting orders.
เอาไว้ตรงนี้ตั้งใหม่ ครับ
Moving out.
โอเคเปิด map ไป เอ้ย unit lost แล้ว เล่นกูแล้วแน่นอน
Comrade? Da.
ไปเข้าไปลงรถกูมากูจะบุกก่อนเลยครับ แล้วก็ รถแร่หนึ่ง ตรงนี้มาก่อนน่าจะโอเคเนาะ แล้วก็ขึ้น ลงแร่สักหนึ่งลงครับเฮ้ยมันซ่อมสะพานเหรอ ได้ยินเสียงใครซ่อมสะพานวะ โอเคได้เนาะ มันซ่อมสะพานนะเห็นคนซ่อมสะพานครับ นูแร่เพชรอยู่ตรงนี้ก็ว่าอยู่ อุ้ยเข้าไม่ได้ครับ อ่ะตรงนี้ก็ได้วะ ช่วยกันช่วยกันขายทิ้งหนึ่งลง มาเข้าไป
Comrade, moving out.
ยังไม่ซ่อมนะจะบุกไงดีวะเนี่ย
Ready, comrade.
มาตรงนี้ก่อน
Changing position.
แล้วก็ไลโน่มารัวๆต้องการไลโน่ครับ เรดาร์มาหน่อยเรดาร์มาหน่อยสีม่วงนี่ของใครวะ
Ready, comrade.
มาลอง ดู
Let's clear the air. I'll carry out the operation.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาแค่นี้ก็ได้ ลงแร่มา ตั้งด้านล่างนะ เดี๋ยวผมขยับนี่มานี่เลยครับขยับมาด้านล่างนะ
As quickly as possible. Moving construction.
ขยับมาด้านล่างก่อนเลยครับ
Vehicle reporting. Attacking!
เอานี่ไปยิงด้วยไป ยิงหมานก่อนเอามาคุ้มกันนะ
Vehicle reporting. Location vehicle reporting. Changing position. Ready for deployment. Relocating.
มาแล้วก็ซื้อลงแร่ครับมันต้องซื้อลงแร่มาเรื่อยๆเห็นแล้วผมเห็นมันแล้วผมเห็นแล้วมันไม่มีตรงซ่อมตัวนี้ดิ เอาแบบนี้สวยสิครับแบบนี้สวยสิ
Moving.
แบบนี้สวยสิสวยสิแบบนี้ตัดรถแร่ก่อนเลยนะ
Location confirmed. Encountering enemy.
ตัดรถแรกก่อนเลยตัดการเงินก่อนเลย
Confirmed.
ตัดเงินก่อนเลยมาสิคุมพื้นที่ก่อนเลยนะ มาได้ก็ไปเลย ลงแรกก็ตั้งตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยขายลงแรกตรงนี้ทิ้งมาจบเฮแล้ว แล้วก็ต้องขึ้นลงรถด้วยครับเอามาด้วยเอาลงรถมากันด้วย
Location confirmed.
เดี๋ยวผมจะตั้งลงแร่ตรงนี้เสร็จจะมาตั้งตรงนี้นะ
Waiting orders. Location confirmed. Target sighted. Moving.
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนต้องเอาหมาต้องหมาต้องหมาเราต้องมีหมาป่ะ นี่ไงนี่ไงกูเห็นแล้วกูจะใช้อะไรดี
Vehicle reporting.
กูเห็นแล้วกูใช้อะไรดี ผมได้ยินเสียงอะไรเลย มาแล้วแกแคนนอนมันมาแล้วครับ เฮ้ย แกแคนนอนมาแล้ว
Vehicle reporting.
ต้องตัดฝั่งนี้ก่อนนะ
Reactor ready. Waiting
นี่เข้าไปเข้าได้อยู่เข้าได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ รอดักไว้รอดักไว้ แล้วก็ลงรถ ตรงนี้ แล้วก็ลงไฟฟ้าลงไฟฟ้าหน่อย ผมต้องการทุกๆสัก2คันนะเอามากันบ้านไว้ครับไม่ต้องขึ้นป้อมซอยหรอก ป้อมซอยเราไม่ต้องขึ้น ก็ engineer มาด้วยหนึ่ง ลืม engineer ได้ไงต้อง engineer มาซ่อมสะพานตัวนี้นะ
Ready, comrade.
มาลองเบิ้งมาลองเบิ้ง
Ready, comrade. Ready, comrade. Changing position.
Engineer อยู่ไหน engineer นี่มาซ่อมตัวนี้ซะไอ engineer น่าโง่ ตัวนี้มันเดินลัดเลาะมาด้วยได้หรือเปล่าวะ ไม่ได้ต้องอ้อมครับมันต้องอ้อม มารถแร่เราจะได้มาเก็บแร่ตรงนี้เนาะ งั้นเราต้องขึ้นลงแร่ด้วยครับ นี่ผมเห็นแล้วจะใช้อะไรดี ขึ้นลงแร่ด้วย ได้อยู่ได้อยู่ก็ได้อยู่ แล้วก็ขึ้นลงแร่เสร็จเราจะขายตรงไหนทิ้งดีวะ โอเคเสร็จเสร็จสับเสร็จสับเสร็จสับ ลงแร่ก็ตั้งตรงนี้เลย ตรงไหนได้วะอูลงแร่ตั้งมาได้ตรงนี้อ่ะขายนี้ทิ้งก่อน
We are looks like good place to mine.
มา เก็บนู่นเก็บนู่นรถแรกเก็บนู่น พร้อมบุกแล้ว เอาตุ๊กๆมาด้วยหนึ่งคัน
Ready for transport. Cutting path. Ready for transport.
มานี่มานี่มานี่ไอ้หนูมานี่มานี่
Maneuvering.
มานี่มานี่มานี่ <laughs> ยุทธการ <laughs> ยังไงวะเนี่ยต้องมีป้อมสอยกันแล้วแหละไม่กันไม่ได้นะป้อมสอย อันนี้มันอยู่เกาะนี้ใช่ไหม
Rockets fueled and ready for destruction.
มาหน่วยสองหน่วยสองมา ตรงนี้มาตรงนี้ไอ้หนู
Not too close, please.
มาตรง นี้
Trajectory set.
Building. Construction complete.
Armed for destruction.
ตูมตูมไป
Unit ready.
ตูม <laughs> มา
Not too close, please.
นี่มานี่มานี่
Rockets fueled and ready, please.
มานี่มานี่มานี่มันอยู่ตรงนี้
Unit ready.
Warhead prime.
ไปแล้วสตาร์ทเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
Ready, comrade.
เอ้ยแหลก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 มาดิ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  มาดิมาดิ มาดิครับ
Encountering enemy. Vehicle reporting.
มาตัดตัวแรก ตัดแรกสีม่วงไปเรื่อยๆโอเค
Armed for destruction. We have ignition.
ขึ้นมาด้านบนก่อนขึ้นมาด้านบนก่อนเราต้องขึ้นมาด้านบนนะ
Moving to new launch site.
ยิงนี้ก่อนยิงก่อน เฮ้ย ทันกูไม่ทันไม่ทันทันเนี่ยกูไม่ทัน
Building Soviet economy on the attack. Armed for destruction. V3 launch unit. Warhead prime.
มึงเหรอมึงเล่นกูแล้วเหรอ มันมาเล่นเราแล้วครับมันเล่นเราแล้ว
Moving to new launch site. Vehicle reporting. Changing position.
เล่นมากูเล่นคืนน่ะ มา
We are armed. On the attack.
นี่ครับเก็บไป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  เก็บไปเก็บไป
Building Soviet We will need that. Rockets fueled and ready. We have ignition.
ลีดบึ้มไป กันทันไหมล่ะกันทันไหมล่ะ
Missile launch confirmed.
กันไม่ทันหรอกไอ้หนู ฝั่งนี้มันก็แน่นเหมือนกันนะเนี่ย
V3 launch unit.
แน่นๆเหลือแน่นๆเหลือหนึ่งมาหนึ่งมา
Moving. We will bury.
ตัดไปก่อนรถแรกมากูตัดนะบอกเลยกูตัดเรื่อยๆ
Let's keep our distance. Rockets fueled and ready.
แล้วก็
Trajectory set.
กลุ่มชนกลุ่มนี้มา
Missile launch confirmed.
อ่ะกูยิงนี่ก็ได้กูยิงนี่ก็ได้ มาดิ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  บิดบึ้มไปแล้ว ตูมแตกบ่ ยังไม่แตกอีกนัดนึงมึงก็แตกแล้ว มาแล้ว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 
Vehicle reporting. Encountering enemy.
มึงเสียงกับกูบ่เหรอมึงเสียงกับกูบ่เหรอ
Vehicle reporting.
เสียงกูบ่เหรอเสียงกูบ่เหรอ
Moving. We will bury them.
เสียงกูบ่เหรอเสียงกูบ่เหรอเสียงกูบ่เหรอ
Changing position. Changing position.
ได้แล้วได้แล้วมึงเสียงกูบ่เหรอ
Rockets fueled and ready.
สองไอ้สองยิงนี่เลย
Sending airmail. Desolator ready. It will be a silent spring.
มาลองดูลองดู รถเรารถเรา นี่มาเรื่อยนี่มาเรื่อยเฮ้ยมันยิงถึง เหรอ
V3 launch unit. Armed for destruction. Sending airmail.
ยิงนี่ก็ได้วะ หมดกันเลย แลกไปหมดแล้ว นี่อะไร สปายเหรอ
Do you have a plan?
มา ได้อยู่ได้อยู่
Let's keep our distance. Moving to new launch site. V3 launch unit. Moving to new launch site.
นี่ตัดนี่ไปเราตัดนี่เลยตัดขาดมันเลยครับทุกคน
Sending airmail.
ตูมมาแล้วมึง ดู
Ready for launch fuel destruction. Advancing to new location.
เราจะตัดใครก่อนดีวะ
Trajectory set.
มานี่ก่อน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 
Repositioning. Missile launch confirmed.
ตัดตัวนี้ก่อนเรียบร้อยได้แล้วครับตัดถึงไปแล้วเรียบร้อย
Sending airmail.
แบบนี้ได้อยู่ได้นี่ ตรงเป็นตุ้มเป็นโฮมมาตุ้มโฮม
Moving to new launch site.
มานี่ก่อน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  รอให้มันอันนี้ก่อนนะ ผมต้องรอให้ มัน reload เสร็จแล้ว
Trajectory set.
ตุ้มตุ้มได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ reload เสร็จน่าจะลงได้ครับ Reload เสร็จแล้วไป
Sending airmail.
มา เอ้าทำไมผมไม่ปั๊มรถไว้วะลืมเลยกู ปั๊มรถไว้ก่อน ตรงนี้ก็เปิดแบบตรงนี้ไปก่อน ได้อยู่
New rally point established.
นี่ไงนี่ไง
Armed for destruction.
จบแล้วเหรอ จบ แล้วไอ้หนู
Missile launch confirmed.
ตัดไฟฟ้าไปไม่ทันหรอกมึงไม่ทันกูหรอกมึงไม่ทันกูหรอก มาตัวนี้ดิมาตัวนี้ดิมาตัวนี้ดิ
Repositioning.
มันเล่นสูตรนี้ใส่กูเหรอมันเล่นสูตรนี้ใส่กูเหรอ มานี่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 หนึ่งมานี่หนึ่งมานี่หนึ่งมานี่หนึ่งหนึ่งมาตัดมัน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  มา
Let's keep up ready. We have ignition.
มาดิมาดิมาดิรอบนี้มาดิ เฮ้ยสองสองไอ้สองไอ้สองขึ้นมานี่ไอ้สองขึ้นมานี่ไอ้สองขึ้นมานี่ มา เดี๋ยวมึงเจอกูมึงเจอกู reload ให้เสร็จก่อน
Warhead prime. Ready for
มาได้อยู่ได้อยู่
V3 launch unit.
แล้วเราก็ใส่นี่เลยครับ ผมต้องใส่นี่ก่อนนะตัดนี่ก่อนเลย
Let's keep up distance. Sending airmail.
เราค่อยไปเกียนสีสีม่วงเนาะ
Ready for meltdown. Ready for transport.
มานี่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 สอง
Getting in close.
สอง
V3 launch unit.
ไอ้สอง ไอ้สองจัดไป
Trajectory set.
มึงไม่แดกกูแล้วมึงไม่แดกกูแล้วมึงไม่แดกกูแล้ว
We have ignition.
ตัดนี้ไปเรื่อยครับตัดนี้ไปเรื่อยๆหนึ่งมา แล้วก็ตัดนี่ครับต้องตัด หนึ่งหนึ่งหนึ่งมานี่เอาหนึ่งมาตัดนี่ก่อน แตกความแตกว่าหนึ่งมานี่หนึ่งมานี่หนึ่งหนึ่งเรามานี่ครับเรามาดักรอด้านบนแล้วไอ้สองก็ ตัดนี่ไป
Trajectory set.
มึงจะเล่นกับกูเหรอไอ้นี่มึงจะเล่นกับกูเหรอคะ
There goes the neighborhood.
มาแล้วมาแล้ว
It will be a silent spring.
มึงจะเล่นกูเหรอ เล่นกูไม่ได้หรอก หนึ่งหนึ่งยังไง หนึ่งก็วิ่งขึ้นมาเลยไอ้สองก็จัดนี่ไป เอาให้แตกเอามือแตก เอามือให้แตกแตกไปแล้วเรียบร้อย มึงเจอกูครับรถถังใหญ่วิ่งหนีวิ่งไปทำไม วิ่งไปทำไม เรียบร้อยมึงเจอกู มาเราเหลือไอ้สีม่วงเนาะ ไอ้สีม่วงสีม่วงเราเอาไว้ตรงนี้สีม่วงนี้เราต้องซ่อมสะพานป่ะ สีม่วงเราต้องซ่อมสะพานนะ รถกู engineer ไอ้สัตว์เอ้ย เป็นอะไรจริงๆกูเนี่ย
Unit ready. Unit ready.
มาซ่อมสะพานให้มันมา
I have the information. Checking designs. V3 launch unit. Advancing to new location.
ไอ้สอง
What is the mission?
มาแล้วตุ๊กตุ๊กด้วยสิตุ๊กตุ๊กไปไหนวะ
Making tracks.
On hold.
มา
Ready, comrade. Ready for launch.
ยิงนี่ก่อนเลย
Trajectory set. Vehicle reporting. Location confirmed.
เราจะบุกทางตรงไม่ต้องอ้อมแหละ
Changing position.
บุกทางตรงต้องอ้อม บุกทางตรงต้องอ้อม <laughs>
Location confirmed.
มาลองดูมา อันนี้ก็มา อันนี้ก็มา
Moving. Changing position.
<laughs> เลยเหยียบไอ้สัตว์เอ้ยถอยก่อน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 
Location. Changing position.
ได้ถอยได้ถอย
Changing position. V3 launch unit. V3 launch unit. Sending airmail. Vehicle reporting. Waiting order.
มา
Changing position.
ใหม่มาใหม่มาใหม่แอบมาแอบตรงนี้แอบตรงนี้ก่อน
Changing position. Rockets fueled and ready. Sending airmail. Desolator ready.
มาครับผมไม่กลัวคนหรอกคนล่มก็มาเลย
Spring.
คนล่มมาเลยคนล่มมาเลย
Armed for destruction.
ไอ้สอง ไม่มีอะไรเนาะ
V3 launch unit. Trajectory set. Missile launch confirmed.
โอ้เจ็บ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  มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่
Ready for launch.
ไอ้สองมานี่
Advancing to new location.
ไอ้หนึ่งก็ตัดรถแร่แม่งไปเลยไอ้สัตว์
Location confirmed.
รถแร่เหรอรถแร่เหรอ
Location confirmed.
ตัดรถแร่ครับตอนแรกผมจะมาตัดรถแร่นะ
Bury them.
แล้วก็อ้าวกาวจีจีเลยเหรอไม่ไหวเหรอ
Ready for launch.
มึงก็จะไหวนะ
Ready.
กาวจีจีแล้วครับ โอ้โหเรียบร้อยกว่าจะชนะให้ ฮ่ากี่นาทีเนี่ย17 นาที <laughs> กากอย่างกูก็ยังชนะเฉยเลยโอเคครับทุกคนโอเคงั้นวันนี้เราเอาไว้ประมาณนี้ก่อนเนาะเอาไว้เจอกัน EP หน้านะครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนไปแล้วครับบ๊ายบายครับ ไปแล้วชนะแล้วโว้ย